สวัสดีครับพ่อผมเองนะครับช่างบินรถมือสองนะวันนี้นะครับก็ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะครับคันนี้รถอยู่อุดรธานีนะครับรถอยู่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะดูจังหวัดไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับหรืออยากจะดูรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับนะทุกคอมเมนต์สำคัญกับผมมากนะครับ เพราะว่า ผมยังไงนะผมก็ต้องกดถูกใจแหละนะครับ ก็ ตอนนี้รถอยู่ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรนะครับ เป็นรถนิสสันบิ๊กเอ็มแคปนะครับแต่เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมลงรถแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเนาะขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเนาะโอเคป่ะ นี่นะครับนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ฝาแดงมาถ่ายกันช่วงเช้าเลยนะครับนี่นะ นะครับ เป็นตัวแคปนะครับรถอยู่หนองหานนะครับคันนี้ อยู่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะ คันนี้ นี่นะครับ ก็เป็นรถปี37นะคันนี้นะครับ บิ๊กเอ็มฝาแดงปี37นะเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนะครับ ดูภายนอกก่อนนะครับ นี่นะตามคัดทรงคัดซีต่างๆนะครับ ไม่มีล้ออะไรนะคันนี้เป็นป้ายอุตรดิตถ์นะครับ นิสสันบิ๊กเอ็มครับนี้ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ จะพาดูเป็นแบบไม่ให้กักเลยครับ จะดูเป็นแบบซื่อๆตรงๆเลยนะครับนี่ครับ คัสซีดีนะครับคันนี้ช่วงล่างแน่นอยู่นะ ยางดีนะครับ แต่สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะดูภายนอกแล้วนะครับ แต่สีอาจจะมี ช้ำบ้างนะครับเนี่ยนะ นี่นะ ลองเปิดดูนะนี่นะครับกระบะหลัง คันนี้ภาษีเต็มนะ2565นะครับไปแล้วเปลี่ยนเป็นชื่อโอนได้เลยนะครับ ภายนอกเดี๋ยวดูภายนอกนิดนึงสีต่างๆนะครับ นี่ครับ เป็นตัวแคป ฝาแดงนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะ อันนี้สตาร์ทง่ายนะคันนี้ เดี๋ยวลองมาลองเช็คเครื่องกันก่อนครับ นี่นะ เดี๋ยวลองจะดูน้ำกับดูน้ำมันนะครับเดี๋ยวลองดูน้ำมันก่อนนี่นะ น้ำไม่อายนะครับคันนี้ไม่ เครื่องแน่นเครื่องดีวิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหานะครับ นิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะครับคันนี้ ราคาไม่แพงนะคันนี้ ดูน้ำนะครับเดี๋ยวลองเร่งดูนะครับเพราะว่านี่นะเร่งแล้วน้ำวนนะครับ น้ำวนปกตินะไม่มีปัญหานะครับ เครื่องดี เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์เจ้าของรถไว้ที่ชื่อคลิปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูภายในหน่อยอันนี้ดูเครื่องเสร็จก่อนครับ เพื่อนๆอยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับนี่นะ มาถ่ายยามเช้าเลยนะครับหรืออยากจะให้ผมไปถ่ายแล้วไหนก็ คอมเมนต์มาหรือว่าทักมานะครับผมมีกลุ่มซื้อขายนะครับเป็นกลุ่มไลน์นะสามารถเข้าได้นะเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้เนาะ แบบเครื่องดีนะครับคันนี้เดี๋ยวดูภายในนิดนึงเนาะ นี่นะ เป็นป้ายอุตรดิตถ์ไฟติดครบทุกจุดนะครับตอนนี้ตรวจสภาพมาใหม่นะครับภาษีเต็ม2565นะครับ ภายในก็ดีนะ นี่นะเดี๋ยวผมมาดู นี่นะ คันนี้เป็นจอเหลี่ยมนะครับนะเป็นตัวจอเหลี่ยม แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเบาะดีนะครับ แต่พวงมาลัยไม่เวอร์นะพวงมาลัยธรรมดานะครับแต่เบาะดีเบาะหนัง แอร์หนาวเลยครับคันนี้ใช้ได้ดีนะนี่นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับภายในดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายคันอื่นก่อนยังไงกดติดตามไว้นะจะมีรถลงมาใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวันนะครับ เนาะนี่ครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะ คันนี้นะครับเจ้าของรถนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่ 63,000 บาทนะครับ 63,000 บาทนะครับรถอยู่อุดรธานีอำเภอหนองหานนะครับก็ใครสนใจก็โทรมาสอบถามกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะครับผมแปะเบอร์เจ้าของรถไว้ที่ชื่อคลิปแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคันอื่นก่อนยังไงก็กดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ